Podcast ปัญญาเพื่อสรรสร้างความสุขและสันติภาพ เป็นบทความคัดเลือกจากงานเขียนของอาจารย์อิเคดะ ที่มอบกำลังใจและค้ำจุนแก่สมาชิกสมาคมโซคาทั่วโลก เพื่อออกเดินทางในการเผยแผ่ธรรมไพศาลสู่อนาคตนิรันดร์ สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ Podcast ปัญญาเพื่อสรรสร้างความสุขและสันติภาพ Episode ที่ 11 ความสุขพบได้ณสถานที่ที่เราอยู่ ผมนายศักดิ์สิทธิ์วัฒนสุทธิพงศ์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการครับ ธรรมนิพนธ์ของพระนิชิเรนไดโชนินบอกว่าพวกเราสามารถสร้างสภาวะที่มีความสุขโดยไม่สั่นคลอนไว้ในชีวิตเราเอง ณ ที่นี่และในเวลานี้ ในบันทึกคำสอนปากเปล่า พระนิชิเรนไดโชนินอธิบายข้อความในสัทธรรมปุณฑริกสูตรที่กล่าวว่า อีกไม่นาน คนผู้นี้จะไปถึงสถานแห่งการรู้แจ้งไว้ดังนี้ คำว่า คนผู้นี้ หมายถึงผู้ปฏิบัติสัทธรรมปุณฑริกสูตร สถานที่ที่บุคคลยึดถือและเคารพสัทธรรมปุณฑริกสูตร เป็นสถานแห่งการรู้แจ้ง ที่บุคคลผู้นั้นลงมือปฏิบัติ ไม่ใช่ออกจากสถานที่อยู่ในปัจจุบัน และไปยังสถานที่อื่น สถานที่เหล่านี้คือสถานที่ซึ่งสรรพสัตว์ของ10โลกอาศัยอยู่ ซึ่งล้วนเป็นดินแดนแห่งแสงสว่างและสันตินิรันดร์ คนผู้นี้หมายถึงผู้คนทั้งหลายที่ยึดถือและปฏิบัติน้ำเมียวโฮเรงเงเคียว แห่งธรรมะเร้นลับอันยิ่งใหญ่3ประการ สถานที่ที่ผู้ยึดถือและปฏิบัติคำสอนที่ถูกต้องของพุทธธรรมคือ สถานแห่งการรู้แจ้ง เป็นสถานที่ที่พวกเราเพียรพยายามเพื่อบรรลุพุทธภาวะในชั่วชีวิตนี้ เราไม่จำเป็นต้องออกจากสหโลกที่เต็มไปด้วยความยากลำบากนี้ เพื่อไปยังดินแดนสุขาวดี หรือสวรรค์ในอุดมคติที่โลกอื่น สถานแห่งการรู้แจ้งไม่ใช่ที่อื่นใด นอกจากสถานที่อยู่อาศัยของสรรพสัตว์ของ10โลกขณะนี้ สถานที่ที่ผู้ปฏิบัติศรัทธา สวดท่องนำเมียวโฮเรงเงเคียวอาศัยอยู่ ก็คือดินแดนแห่งแสงสว่างและสันตินิรันดร์ หรือดินแดนพระพุทธ ข้อความนี้มีในหมายถึงพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงอันลึกซึ้งที่มีอยู่ในหนึ่งขณะจิต ผู้คนมักมีแนวโน้มคิดว่าความสุขเป็นนามธรรม และห่างไกลจากความเป็นจริงในปัจจุบันของตน ตัวอย่างเช่น พวกเขาจินตนาการว่าจะมีความสุขมากกว่านี้หากได้ย้ายไปอยู่ที่อื่น หรือคิดว่าจะมีชีวิตที่สุขสบายและน่าพึงพอใจมากกว่านี้หากได้เปลี่ยนงาน พวกเขารู้สึกตลอดเวลาว่าหญ้าอีกฟากหนึ่งเขียวขจีกว่า และฝากความหวังไว้กับการเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมภายนอก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนหนุ่มสาวมักอ่อนไหวกับแนวโน้มเช่นนี้ อย่างไรก็ตาม เราทุกคนล้วนมีภาระหน้าที่ในชีวิตที่ต้องทำให้สำเร็จแตกต่างกันไป และดำเนินชีวิตในสถานที่ที่ต่างกัน เพื่อทำภาระหน้าที่ดังกล่าวให้ลุล่วง ผู้ที่ตัดสินใจลงหลักปักฐานในสถานที่ที่ตนจะดำเนินชีวิตต่อไป ด้วยความวิริยะ อุตสาหะ และความหวัง พลางต่อสู้ท้าทายกับความเป็นจริง จะเป็นผู้ชนะในชีวิต สิ่งสำคัญคือ ต้องไม่ดำเนินชีวิตโดยไร้จุดหมาย หรือขาดจุดประสงค์ที่ชัดเจน ดังนั้น อาจารย์อิเคดะจึงบอกทุกท่านว่า จงขุดพื้นดินตรงที่คุณยืน แล้วจะพบตาน้ำ และจงใช้ชีวิตในแบบที่เป็นตัวคุณเอง สรุปคือ ความสุขที่แท้จริง และความพึงพอใจอย่างลึกซึ้งในชีวิต จะพบได้ในตัวเรา ธรรมะมหัศจรรย์ คือกฎขั้นรากฐานของชีวิต เราสามารถนำพลังของธรรมะมหัศจรรย์ ออกมาขับเคลื่อนชีวิต ให้เดินหน้าด้วยการปฏิบัติศรัทธา ด้วยเหตุนี้ สถานที่ที่พวกเราปฏิบัติศรัทธา รวมทั้งสังคมด้วย จึงเป็นดินแดนพระพุทธ เราเปลี่ยนดินแดนที่อาศัยอยู่ในขณะนี้ ให้เป็นดินแดนแห่งชัยชนะและความสุขได้ แล้วพบกับ episode ที่ 12 กระตุ้นให้พลังชีวิตอันไร้ขีดจำกัดของโลกพุทธะเคลื่อนไหว ในเดือนต่อไป สวัสดีครับ